แฟนคลับเชียร์เบลล่าให้เปิดตัวพระเอกคนนี้ หลังฝ่ายหญิงเคยพูดออกสื่อถึง มีผลงานคู่ออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคู่ของเบลล่า ราณีแคมเปนและไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีภาพยนตร์ ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ให้ได้รับชมกันบอกเลยว่าคู่นี้เคมีดีมาก ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของความรักอีกครั้งว่า มีพี่แอฟเป็นตัวอย่าง อย่างที่พี่แอฟเคยพูดว่าความรักมันไม่จำกัดเรื่องเวลา ถ้าใช่มันก็คือใช่ หรือถ้าเจอตอนนี้แล้วไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ เราไม่ได้จำกัดเรื่องภายนอกหรือเรื่องอายุ แค่เราคุยกันแล้วเข้าใจได้ สำหรับเบลไม่ได้มองเรื่องเงินทองชื่อเสียง ขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็พอแล้ว งานนี้ทำเอาหลายคนจับตาอยากให้ความรักครั้งใหม่ของเบลล่าคือหนุ่มไบร์ท เพราะถ้าไม่ติดเรื่องอายุคู่นี้ก็น่ารักมากๆ เอาเป็นว่ารอเชียร์และลุ้นกันต่อไปจ้า